มีตัวเด็ดใหม่อะไรหัวเด็ดใหม่ครับมีตัวเด็ดใหม่อะไรหัวเด็ดใหม่มีตัวเด็ดใหม่อะไรหัวเด็ดใหม่
มันมันใช่ปะได้
ผมจะเหลือนักสู้โดนเลยเว็บ ผมจะเหลือนักสู้โดนเลย
มาเลยน้องโหลดเฟซนั่ง
มีตัวเด็ดใหม่อะไรหัวเด็ดใหม่
บ่ได้มันเข้าบ่ได้
เหมือนกันเลยผมมีแต่ตัวมีตัวเด็ดใหม่อะไรหัวเด็ดใหม่ครับ ใครมีมั่งเอ่ย
บอย บอยล่ะเนี่ยมันขึ้นไปล่ะ
เดี๋ยวจะเขียนร้านเขาเลยเขาไป แจงไม่พอ
ที่อยู่ไหนมึงเยอะ
เขียนตัวสี่ว่าเรียนเขา
นี่บ้างเขาเขาไม่เขาเนี่ย
มันไม่ได้ศูนย์ไหนได้ศูนย์
บ่มีเขาวันนี้มันเป็นยังไง
ไปมันคือคือกูมันคือคือ
เอ้ยมันมาเหรอเว้ยมันมาเหรอเว้ยระบุรูปภาพของเพื่อนคุณ มาเหรอเว้ยมาเหรอเว้ย มาแล้ววู้ยาวู้ยา อีจูน นะวะ แม่บอกลืมแล้ว ไทยวะ
กูไม่ยังกูว่าไอ้เหี้ย โอ้ย
ไก่อันนี้ไปว่าไก่หมูจะบอก
ผมจะเหลือนักสู้
มันแบบไหน นี่
ฉันไม่ทราบ
ข้ามไปสองครั้ง
ได้ตุ่มกิ้งหอยไป
เฮ้ยอันนี้ลืมทำไม
ฮะหาหอยบอก
ทางไหน
บอก ได้บอก
จำได้จำได้
อยากบวกเอเดนเนี่ยเนี่ยมานี่ตามมานี่มานี่มานี่ลงมา
ผมจะเหลือนักสู้
ไอ้กูฟังที่เรา
โบ๊ะ
จิ๊บ อันไหนวะ
อยากบวกอ่ะผมใส่แค่ตัวหัวเอ็ดบวกไง ไหวป่ะเพื่อน ผมใส่แค่ ผมใส่แค่ตัวหัวมาดิ
แม่มาสิยังแม่มาสิเก๋หรือยังสิกีหรือเก๋
รอ
บัว
มาเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัว
ไก่โอ้มัน
สิเก๋มันหรอ
ผมเปลี่ยนละมา
สิเก๋
เออผมใส่หัวมาดาราแล้วเนี่ย
บัว ใช่ใช่
ผมใส่แค่ตัวหัวเอ็ดบวก
สิเก๋หรือ
ไหวป่ะเพื่อน ผมใส่
ซื้อกุ้มยังวะ
ผมใส่แค่ตัวหัวมาดิ
คือว่าไก่
มาเลย
เก่งกว่าไก่
ชื่อกุ้มยังวะ ฮะไก่นะ
อานาย
ซื้อกุ้มยัง
รอ
บัวอ่ะซื้อ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัว
ไก่โอ้
เก๋มันหรอ
กุ้มยังนะ
มา
เจ้า
เออผมใส่หัวมาดาราแล้วเนี่ย
บัว ใช่ใช่
มาเลย
หมูเด็กหนึ่งชั่วโมงเลยตัวละคร
จะเหลือนักสู้
เออตอนนี้แม่งได้แล้วก็ทำไมครับ เออเราไปบนในกลุ่มเบิ้ง
เว็บผมจะเหลือนักสู้เว็บ
เชฟเรา
เฮ้ยเฮ้ยขอไปนอนได้ป่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันอันนั้นอ่ะไปนอนได้ป่ะ อานาย
ซื้อกุ้ม อาสิ ไก่โดน ดอมมึงรับได้เอาตังได้หมู
คนดิ้นหนี
อ๋อรู้ว่ามันดิสอันนี้มันใส่ตัวเอเอ็กบวกมันเพจให้ผมดูเมื่อกี้
อ๋อ มาดิมา
ตัวแตกมั้ง
เอาไปปะ
ครบแล้ว นะ
บอกครบ
เรื่องแค่
ไกลไกลไกล
วอต
ดูดูดู ด้วยด้วย ก็ต่อไป
ได้แล้วนะ
มีคนมีคนมาเบิ่งแล้ว
คนดิ้นหนี
ไม่มีเลยจนแห้ง
อันนี้มันใส่ตัวเอเอ็กบวกมันเพจให้ผมดู
คนเบิ่งหลายเขาใส่หลายนู้น
แชร์ไป แชร์ไปละบุย
ใช่ไหมมูมึงอ่ะ มูมีเฟซอ่ะมีผู้ใดก็แช่มา
ดูด้วย
เอาเลยตัวไปหา
เอาบอน ช่วงนี้เท่สัตว์ เอามีปรุงมียังดีไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
ไป
แล้วบวมยัง
เนี่ยกูแชร์ไปละบุยแล้ว
อะไรใช่ไหมมูมึงอ่ะ มูมีเฟซอ่ะผู้ใดก็แช่มา
ดูด้วย
หัวนี่ไป ช่วงนี้เท่สัตว์ เอามีปรุงมียังดีไอ้เหี้ย
ไป เนี่ยกูแชร์ไปละบุยแล้ว
อะไรใช่ไหมมูมึง
หัวนี่ไป คนที่กับปฏิเสธ
เกมข้าม
ช่วงนี้เท่สัตว์เอามีปรุงมียังดี
อะไรอะไร
มาครับ อัดคลิปไหมครับ ไป อัดคลิปไหม อัดอัดโอเคผม stream อยู่ ได้หัวไหนอยดูหัวหนูหัวหัว โอเคครับ โอเค อุ้ย ตัวละครแจก จะดูยังก็ได้
เห็นไหมเลย
โอ้ยจะไปเว้ยตัวละครเขาตัวละครเชด้วย
ตัวคนใช้กลุ่ม
โอเวอร์แมนตัวละครนั่น
ติ้ง
เออมั้งโอเวอร์แมน
โอ้มีเขาบอกเขา
ก็แตก
เอาอีก
เออแตก
เออไปไปเป็นยังไม่ต้องถามหรอกอีเหี้ย
เอาเว้ย
ก็เดี๋ยวไปหาเงินเขาไปหาเงิน เอามามาขาย
คนใหญ่เครื่องมัน
มาแบบพิเศษ
ติดต่อหาอย่าเบิ่งว่ามันอยู่ที่เรามาใส่เนาะ
เลยแค่นี้บาท